เล่นๆนะขำๆเลย เนี่ยผมสีดำเลยมาอันนี้ต้องอวดนะผมสีเนี่ยมีน้ำตาลอยู่ฮะ มันยังดำไม่มากเดี๋ยวเราจะอัปเดตนะใช้แชมพูสมุนไพรอ่ะ ของไอ้เนี่ย แชมพูสมุนไพรที่เป็นอัญชันอ่ะต้องเป็นอัญชันด้วยผมจะสีดำแบบ ฉันอะชโลมไปสองรอบเลยอะ <laughs> แล้วแบบผมสีดำแบบ ดำเลยเนี่ยมีน้ำตาลอ่ะมันยังซึมไม่ทั่วฮะ แต่ลองสักห้าวันอ่ะสระสักห้าวันอ่ะมันน่าจะซึม มันเป็นมันเพราะว่าฉันอ่ะไม่มีปัญญาทำทำทำแชมพูเองเว้ยฉันไม่มีปัญญาทำเข้าใจปะ ไม่มีปัญญาทำอ่ะเออง่ายๆคือ คือคือกูโง่อ่ะ <laughs> กูไม่มีปัญญาทำ เออง่ายๆเลย ซื้อมาก็ดีง่ายทีเนี่ยแล้วเดี๋ยวฉันจะใช้โฟมล้างหน้ากานิเย่อันเนี้ยฉันเปลี่ยนโฟมล้างหน้าเป็นนีเวียหน่อยกานิเย่จะดีกว่าจะใสวิ้งอันนี้ อันเนี้ยมันเป็นฉันซื้อแบบวิตามินซีอ่ะเดี๋ยวจะลองใช้อันใหม่ดู วันเนี้ยบอกให้วันเนี้ยพูดจริงถ่ายคลิปไม่ได้เพื่อนะวันเนี้ยผมสีดำเลย แล้วก็หน้าใสวันเนี้ยหน้าตาดีมากเขียวหน้าตาดีมากรู้ป่ะ ต้องส่องมาทางนี้ใช่ป่ะ นี่เป็นไงรีวิวเลย บะหมี่เกี๊ยว บัววิไล อันนี้เป็นกากหมูเจียวอันนี้ทำไมเส้นมันแห้งนะวะ ชิมเลย ไม่ชัดว่ะ ตอนแรกนึกว่ากากหมูเจียวมันจะเป็นก้อนนะ ที่ไหนได้มันเป็นชิ้นไง มันไม่มีรสอะไรเลยวะ เราอยากกินแบบเผ็ดๆอะ เอาดิมา ขอแป๊บหนึ่ง เออกลางได้ละ เออ หนานิดนึงไม่เป็นไร เห็นบะหมี่ป่ะ ดูนิดนึงโอเค กินแบบสเตทสเตทมา pepper pepper ต่อไปสิบห้าบาทกินแล้วมา chili chili อืม chili chili อันนี้เปลี่ยนร้านนะไม่ใช่ร้านประจำ ร้านบัววิไลนะ เห็นดีเจนุ้ยมากิน อันนี้ฉันนะไม่ได้ ไม่ได้แบบสั่ง ฉันสั่งพิเศษธรรมดาเพราะว่าเราจะได้รู้เลยว่าคนอื่นกินเป็นยังไงแม่งมันมีพริกเยอะจังวะ เออไหนลองชิมเส้นเปล่าหน่อย จืด ฉันว่าจืดไปหน่อย เริ่มได้รสหวานนะหมูแดงอะ ไม่ได้คนนะ นี่เป็นไง เป็นไง นุ่มๆชิมหมูแดงเนี่ย จืดๆก็อร่อยนะ จริงๆกินจืดก็อร่อยนะ ช่วงนี้กินอะไรจืดๆนะ ขออีกหน่อยได้ปะ รู้สึกมันยังแซ่บซ่าไม่พอ เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ เออเอาจริง ชิมหน่อยดิ อย่าลืมนะกินผัก เฮ้ยหิวน้ำมันไม่มีน้ำกินนะ อย่าลืมนะกินผัก กินเนื้อสัตว์กินผัก กินแป้งกินไขมันกินผลไม้กินให้ครบห้าหมู่ แล้วก็กินไข่ เมื่อยมากเลยเมื่อคืนนะ นั่งทำงานนั่งเองเนี้ยนั่งเองเนี้ย วันนี้นั่งนี้ นุ่ม ได้อยู่ ไม่ได้หวังแต่ได้อยู่ ไม่ต้องสับปนผ้า ได้อยู่ กากหมูแบบ เหมือน เหมือน เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ อืม ยั่วๆไป เอ้ยอันนี้ส่วนนี้จืดเลย ฉันว่านะส่วนจืดเลยดี ส่วนจืดอร่อย ส่วนจืดอร่อย มันเป็นเกี๊ยวบ้านไม้บัววิไล บัววิไล ตอนแรกมันไม่คล่องคอมากินน้ำซุปแล้วแบบ เฮ้ยนี่คือ เฮ้ยก็คือเฮ้ยอะ ไม่อยากกินส่วนนี้เลย Pepper chili เนี่ยเขาเรียกกวางตุ้งเลยไม่ชิ้นแค่นะ ตอนกลับบ้านนะซื้อกวางตุ้ง กวางตุ้งอ่ะ กวางตุ้งอ่ะกินได้ทุกฤดูเลยซื้อกวางตุ้งเลยต้มก่อน แล้วก็เทน้ำพริก ต้มกับน้ำเปล่านะ แล้วต้มเส้นมาม่าแยกนะแล้วใส่เครื่องมาม่าใส่กวางตุ้งแล้วก็คนแล้วใส่ไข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 ่ต้มไข่ต้มโปะข้างบนนะโห กวางตุ้งมีประโยชน์มาก กวางตุ้งมีประโยชน์มาก ไหนๆก็ให้ความรู้แล้วเราต้องกินผักเว้ยเราเป็นคนอ่ะ แล้วยิ่งสูงอายุนะต้องกินผักคนสูงอายุต้องกินผักเลย อย่าทำแบบคนคนแถวบ้านป้าป้าแถวบ้านที่เกษียณแล้ว ป้าเป็นคนอีสานป้าไม่ทำงานป้านั่งกับน้องสาวป้านั่งกันทั้งคู่ นั่งกันส่วนอีกคนนึงเป็นป้าแถวบ้าน ไม่มีผัวอยู่คนเดียวจนแก่ ตื่นมา แล้วก็ออกมานั่งหน้าบ้านแค่เดินออกมาถึงสิบเก้าแล้วนั่งหน้าบ้านแล้วก็นั่งเปื่อยนั่งอ้วนอย่างนั้นทั้งวันแค่แค่เดินไปหน้า แค่เดินไปแค่แล้วก็แล้วก็ตะโกนสั่งตามสั่งที่อยู่ข้างบ้านที่เป็นป้าเหมือนกันคิดดูแค่เดินไม่ถึงสิบเก้าก็เหนื่อยแล้วอ่ะ และอาหารก็กินของไม่มีประโยชน์ไม่ออกกำลังกาย ต้องกินอาหารดีออกกำลังกายสุขภาพแล้วก็นั่งด่าชาวบ้านทั้งวัน เนี่ยอย่างเงี้ย ก็สมควรแล้วที่ผัวทิ้งอ่ะเอาเอาพูดตรงๆอ่ะเออเป็นกูกูก็ไม่เอา
ไม่ไม่ต้องออกมาอย่าเดี๋ยวกูเดิน
ฉันอ่ะเป็นคนเสพติดความงามเลยจริงเหรอ จริงเสพติดความงาม ความงามอ่ะ ไม่รู้อ่ะเราอยากดูดีไปเรื่อยๆเราอยากแบบ เราอยากแบบอยู่กับคนดูไปเรื่อยๆในเวอร์ชันที่ดูดี เฮ้ย น้องกำลังเก็บผ้าอยู่ ไหวไหมลูก ไหวไหม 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 ให้พี่ช่วยเก็บไหม ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้ฉัน ได้ยิน เก็บผ้าแล้ว เก็บผ้าแล้ว ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้ฉันหน่อย ไหนลองโซยคำใหญ่ อืม ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก เก็บผ้าแล้ว ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า อร่อยวะ ตอนแรกกินแล้วจืดนะ ตอนนี้กินแล้วเริ่มเผ็ดละ พริกมันอยู่อยู่ เพราะเราใส่พริกนะ แล้วเราก็คนทุกอย่างอยู่ข้างล่าง ก็เลยกลายเป็นเผ็ด ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า หมดแล้ว ไม่มีผ้าเช็ดหน้าแล้วเหรอ เป็นกูกูก็นิ่ง <laughs> เป็นกูกูก็นิ่ง เออ เจอส่วนเนี้ย นี่คำใหญ่เลย เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม ร้อนอะเออ น้ำซุปร้อน น้ำซุปกระดูกหมูยาจีนอะ ว่างๆเดี๋ยวฉันจะทำซุปให้กิน ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไอ้ไม่ใช่ รากผักชี ผักกาด แครอท กระดูกหมู กระดูกหมู ยาจีน ไชเท้า ฟัก โอ้โห ลูกชิ้นหมูหน่อย โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวแบบดีๆนี่ โอ้โห พูดแล้วหิว อืม หมูชิ้นใหญ่เท่าปาก อ่า เขามีขนาดมาตรฐาน ให้เยอะไม่ได้ ทำทำไมให้เยอะไม่ได้ เจ๊งดิ ให้เยอะ คิดดูทุกคนให้เยอะ ขายถูกก็เจ๊งดิ ไม่เจ๊งได้ไงอ่ะ น้ำมันล่อไปสามจะสามสิบหกบาทแล้วอ่ะ คิดดูทุกอย่างขึ้นอ่ะยกเว้นเงินเดือนเราอ่ะ <laughs> ทุกอย่างขึ้นยกเว้นเงินเดือนเรา คุยกับใคร น้องเก็บผ้าเช็ดหน้า เก็บผ้าเช็ดหน้าไม่อยู่แล้ว อ่ะ เออไหนๆก็เห็นน้องไอการมีแฟนเด็กเนี่ยดีไหม พูดจริงๆการมีแฟนเด็กมันดีนะเว้ยสำหรับผู้ชายอ่ะ เพราะว่า ถ้าเด็กไม่ได้แบบเวอร์มากอ่ะ ฉันโอเคนะเว้ยจริงเหรอเออ แกมีแฟนอ่ะแกหาคนที่เขาทำอาหารดิแกอย่าหาคนที่เขาแบบใช้เงินทีแบบวันละพันเงี้ยโอ้โห เลี้ยงไม่ไหวหรอกจริงเหรอเออเลี้ยงไม่ไหว คนที่เขาหาเงินได้แล้วทำมาหาแล้วต่างคนต่างช่วยทำงานอ่ะ จริงถ้าเกิดเขาเลี้ยงตัวเองได้แกเลี้ยงตัวเองได้แล้วมาอยู่ด้วยกันอ่ะจะไม่มีปัญหาด้วยเรื่องเงินคุยกันเลยเว้ย จริงเวลามีแฟนอ่ะคุยกันเลยเรื่องเงินเอาไว้ชัดเลย คุยเลยตรงๆเปิดอก เปิดอกเปิดอกเนี้ย คุยเลยเปิดอกเนี้ย เปิดอกเนี้ย เปิดอกเนี้ยเดี๋ยวเปิดอกให้ดู เปิดอกอ่ะ จะบ้าแล้ว <laughs> เปิดอกเอาให้ชัดเลย เออกล้าบอกแร่นฮะเออเซ็กแพค เอาให้ชัดเดี๋ยววิดพื้นหน่อยนะ ขอสควอตสักสักหนึ่งดอก ขอสควอตสักดอก เนี่ยทำท่าเนี้ยแต่จะได้ซิกแพคแค่นั่งนะทำอย่างเงี้ยแล้วก็ดู YouTube อ่ะ ดู YouTube อ่ะ YouTube เพื่อนรักฉันจะอยู่กับ YouTube ตลอดไป ตราบนานเท่านานอารมณ์อย่างเงี้ย เปิดอกไปเลย ออกกำลังกายซะบ้างร่างกายจะได้แข็งแรง สาวๆจะได้มาชอบ ไม่ได้มีแต่ผู้ชายมาชอบเข้าใจปะเออ ฉันจะสอนอะไรให้ฟังนะ แกไปพูดภาษาไทยกับคนพม่าหรือคนกัมพูชาเขาฟังออกนะเว้ย เขาฟังออกนะเห็นเขาเดินพูดภาษาพม่าอย่างเงี้ยเขาฟังออกนะ เขาแค่ทำเป็นไม่สนใจแค่นั้นเออเขาฟังออกหมดนะเว้ย จริงเหรอเออ เฮ้ยทำไมกูเผ็ดจังวะ เผ็ด เผ็ดเว้ย แม่งอร่อยเกี๊ยวแม่งนุ่มอ่ะ ช่วยเก็บ ยาจีนเหรอ ไอ้เหี้ยร้อนเลยเหงื่อแตก กล้ามอกหน่อยแน่นๆหน่อย กล้ามแน่นๆหน่อยเออ เออโครงซิกแพค เหี้ยอย่าลูบมาก เดี๋ยวไปลูบมากเออ ปิดที่ปิดทางเดี๋ยวสังคมก็ด่าเลยเพราะเราเป็นคนแบบไร้จรรยาบรรณซึ่งเราก็ไม่ได้คนดีอยู่แล้วป่ะ อร่อย ให้จับไหม ห้าจับฉันให้ อ่า เอามามา ให้จับนะเต็มห้าฉันให้ สามจับกับอีกกระดอกหนึ่ง กำลังดีเลย นุ่มๆสบาย เนี่ยเขาเรียกกวางตุ้งเว้ย กวางตุ้ง มันมีประโยชน์มากนะเอาไปผัดเหมือนผัดกวางตุ้งหมูกรอบก็ได้ ต้มแล้วก็มานั่งกินเล่นก็ได้เป็นเลยอ่ะ มันมีประโยชน์มากๆนะ มีประโยชน์มากๆนะสมควรกินนะ เออฉันจะไปจ่ายตังค์แล้วฉันก็จะตัดเลย ขอให้พระคุ้มครอง